สวัสดีค่ะวาเองค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับถูกใจใช้แล้วชอบนะคะ อันนี้ก็ประจำเดือนเมษายนแล้วนะคะทีนี้นะคะต้องบอกว่าไม่ค่อยได้แต่งหน้านะเพราะว่ามันมีช่วงวันหยุดอะไรยังไงเยอะก็ไม่ค่อยมีอีเวนต์ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านเนาะก็หยิบไอ้ที่แบบว่าได้ใช้ในช่วงนี้จริงๆน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าทำ how to แต่งหน้าอะไรพวกนี้นะคะอ่ะไม่ต้องพูดมากมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตัวแรกนะคะก็หยิบมาเป็นมาสก์หน้านะคะ จริงๆมีอีกอันนึงอะสีน้ำเงินอะมันมี2รุ่นนะ แต่ว่าก็ อันนี้เหลืออันเดียวแล้วนะคะ ก็คือยี่ห้อ 1028 นะคะ มันมีเป็นตัว V กับตัว M นะ รู้สึกว่าเป็นตัว M เป็นสีน้ำเงินน้ำเงินหน่อย แต่ว่าก็คล้ายๆกันนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นชื่อว่ามาร์คล่องหน ที่ชื่อว่ามาร์คล่องหนเนี่ยก็เพราะว่าเวลาใช้มันจะแบบแนบ อุ้ย มันจะแนบสนิทไปกับผิวมากๆเลยนะคะ นั่นแหละมันสนิทกับผิวมากๆเลยอะแบบ เหมือนไม่ได้มาร์กหน้าเลยแล้วพอเสร็จมันก็เกาะแน่นกับมันมากเลยนะคะ ก็คือมันร้อนๆเอาไปแช่ตู้เย็นมาแล้วก็โปะแบบ happy นะคะ ก็เพิ่งได้มาช่วงประมาณต้นเดือนหรือปลายเดือนที่แล้วหรือไงสักอย่างนะก็เอามาใช้แล้วก็แบบ happy มากกล่องนึงมีกี่อันไม่รู้แต่ที่รู้เหลืออันเดียวนะ <laughs> ต่อมานะคะก็เป็นรองพื้นนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดของเขานะคะคือชื่อว่า Candle Glow Soft Luminous Foundation นะคะ ตัวนี้ที่ชอบใช้นะคะก็คือเป็นรองพื้นที่มันเบาบางมากคือบางมากจริงๆ มันไม่ค่อยปกปิดอะไรเวลาใช้ก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกหนักหน้าว่าแบบเอ้ยรองพื้นมาอะไรเงี้ยเบาบางนะคะสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าคนที่เป็นสายปกปิดชอบให้มันปกปิดหน่อยตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณนะคะ ตัวนี้ก็ไม่ได้คุมมันอะไรมากมายเพราะว่ามันทำเป็นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่ามัน glow มันก็เลยจะเงานิดนึงนะคะ ซึ่งว่าชอบให้หน้าเงาเงาหน่อยก็เลยจะชอบเป็นตัวนี้นะคะ ต่อมาเลยนะคะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะบรัชปัดแก้มนะคะของ Supermom จริงๆตัวนี้เนี่ยว่าถ่ายไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ คือชอบตั้งแต่เดือนที่แล้ว น่าจะเห็นในรูป cover ของ cover คลิปของเดือนมีนาจะมีตัวนี้อยู่ด้วย แต่ไม่ได้พูดถึงในคลิปเพราะอะไร เพราะว่า ไฟล์มันเสีย <laughs> ไฟล์ของช่วงที่เป็นของตัวนี้มันเสียพอดีนะคะ ก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้แล้วกันนะคะ ก็คือเป็นบรัชปัดแก้มนะคะที่มีสีสวยแล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นอยู่ทีเดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือสีสวยมากใช้บ่อยมากๆช่วงนี้นะว่ามีชมพูอันส้มอันนะก็ใช้นั่งบ่อยมากเลยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็น อายไลเนอร์ค่ะอายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อเธอนะคะ ชื่อว่า Am Matte Waterproof Gel Liner นะคะ ตัวนี้ก็คือเขาให้มาในช่วงของ ก่อนสงกรานต์แป๊บหนึ่งนะคะ ที่ว่าได้ทำเป็นคลิปสงกรานต์ไปนะคะ ก็เอาตัวสีน้ำตาลไปใช้นะมันก็แบบ ติดทนมากนะคะ ก็เลยไปแงะไอ้สีที่เป็นอ่อนๆมาเอามาทาหัวตานะคะ ตัวนี้ก็แบบติดทนแล้วก็ไม่เยอะไม่ไหลเลยนะคะ ก็ชอบมันมีทั้งหมดประมาณ5สี ชอบทุกสีเลยนะคะ สีน้ำตาล สีดำอะไรเงี้ย ก็ถือว่าใช้โอเคเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่แบบ มองหาอายไลเนอร์ที่แบบ waterproof นะคะ ตัวนี้ก็กันน้ำติดทนแน่นปึกแน่นอนนะคะอ่ะมากันที่อายแชโดว์นะคะอายแชโดว์เนี่ยวาได้มีการทำเป็นคลิปของแต่งหน้ากันน้ำใช่ไหมตอนนั้นที่แต่งหน้ากันน้ำเนี่ยวาก็ใช้เป็นอายแชโดว์ตัวนี้นะคะ อุ้ย นี่ค่ะ Golden Rose นะคะ ตัวนี้เป็น Golden Rose Eyeshadow Crayon Waterproof คือเวลาใช้แล้วก็ คือจริงๆที่หยิบมาใช้ก็เพราะว่าอยากได้ความเป็นสีสันของเขานะคะ ซึ่งเขาก็มีทั้งสีทั่วๆไปแล้วก็มีสีชมพูส้มน้ำตาลคือมีหมดเลยนะคะ เวลาใช้ก็คือง่ายมากก็คือแค่เอาแบบว่ามาเขียนอย่างเงี้ย แล้วก็เอานิ้วเกลี่ย มันก็จะแบบว่าเป็นเหมือน liner หรือว่าเป็นอายแชโดว์อะไรเงี้ยแล้วแต่เลยมันใช้ง่ายดีเพราะมันเป็นแท่งเนอะอยากจะเขียนจะวาดจะเพิ่มตรงไหนก็ง่ายเลยนะคะ ก็เลยชอบใช้นะคะ เป็นตัวนี้แล้วก็แบบติดทนมากเลยเป็นแบบสะเทินน้ำสะเทินบกว่ายน้ำก็ไม่หลุดนะคะ ตัวนี้ก็เลยจะเป็นตัวที่ชอบ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่แบบว่าใช้ในช่วงนี้จริงๆพอได้เอามาทำเป็น how to ก็รู้สึกว่าเออชอบนะคะ ตัวต่อมานะคะ เอาเป็นอันนี้กัน ขนตาปลอมค่ะ ขนตาปลอมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวอื่นอยู่ด้วยเดี๋ยวนะ แอบใส่ไว้นะขนตาปลอมตัวนี้นะคะ เป็นขนตาปลอมจากร้านลินยาลาสนะคะ อ่านออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ คือเขาจะมาในกล่องแบบ หรูหราแบบนี้นะคะ ซึ่งว่าใช้เป็นตัว RL01 นะ แต่ว่าอันนี้สภาพก็ไม่ค่อยอันนี้ละ นี่นะคะ ตัว ขนตาเขาจะเป็นขนมิงนะ นี่เก็บไม่ดีมันจะพังแล้วนะ ก็คู่ละประมาณ 600 กว่าบาท แต่ว่าคุ้มค่ามาก คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าทำไมเราต้องใช้ขนตาแพงขนาดนี้นะคะ ว่าก็เคยคิดอย่างนั้นนะ แต่พอได้ลองใช้แล้วอะติดปุ๊บมันมีความสวยสะพรึงเด้งบรึงต่างจากขนตาอื่นๆอะมันมีความรู้สึกว่าสวยไฮโซยังไงไม่รู้ว่าสำหรับขนตาอันนี้นะคะ เวลาติดทีไรคือถ้าอยากได้หน้าแน่นหน้าเต็มมากๆว่าจะใช้ตัวนี้คือเบอร์101นะคะ มันแบบโอ้ยสวยปรึงมากๆ ตาสวยมากนะ คะหรือว่ามันมีเป็นแบบรุ่นธรรมชาติรุ่นฟุ้งฟิ้งอะไรมีเบอร์ 1 2 3 4เนี่ยก็ไปลองดูได้ขายเฉพาะใน IG นะคะลินยาลาสนะคะ ก็ไปลองดูได้นะคะ แนะนำจริงๆรุ่นนี้ก็สะพรึงมากแต่ว่ามันมีรุ่นธรรมชาติขายดีมากๆอีก 2 รุ่นเอ้ย02 03 สักอย่างต้องไปดูนะคะ ชอบชอบชอบจริงๆ อันนี้ก็คือพูดตั้งแต่คลิปเดือนที่แล้วเหมือนกัน เพราะว่าช่วงนั้นติดบ่อยมากจริงๆ แต่ไฟล์มันหายก็เลยเพิ่งมาพูดเป็นครั้งนี้นะคะ ต่อมานะคะก็เป็นอายไลเนอร์ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ได้มาประมาณช่วงต้นเดือนนะคะ คือ L'Oreal นะคะ Super Liner Super Star นะคะ ตัวนี้ที่ชอบเนี่ยก็เพราะว่าสีมันดำสนิทมากแล้วหัวมันใหญ่มากหัวมันใหญ่แบบว่าเป็นคนกรีดอายไลเนอร์เยอะหนาอยู่แล้วเพราะเป็นคนชั้นตาหลบใน อันนี้ก็แบบ work มาก แต่ว่าคนที่แบบไม่ชอบหัวใหญ่ขนาดนี้ก็อาจจะแบบไม่ชอบนางนะ ถ้าใครชอบเรียวเล็กอะไรอย่างนี้ไม่ตอบโจทย์ แต่ก็สามารถเขียนให้มันเล็กได้ แต่ว่าว่าชอบนี้มันถมเต็มง่ายดีนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ ไม่เยอะไม่ไหลสำหรับวาเองนะคะ มันไม่รู้กันน้ำหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ที่วาใช้มันก็ไม่เคยไหลออกมาดำๆเลยนะ โอ้ใช้ได้เลย ตัวต่อมานะคะก็เป็นอันนี้ค่ะวันนี้เหวี่ยงมากเลยหยิบมาอันนู้นอันนี้แบบขี้เกียจเรียงแล้วว่าอันไหนก่อน ตัวต่อมานะคะ คือตัวเนี้ยได้มานานมากแล้ว แล้วก็ใช้บ่อยในช่วงนี้หลังๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงแบบ มีการแต่งหน้าที่แบบผิวดูต้องการความ shading ให้หน้าแบบหน้าร้อน summer อะไรอย่างนี้เนาะก็เลยใช้บ่อยนะคะ ก็คือตัวนี้สภาพเยินอุบาททุเรศบ้างนะคะ <laughs> ไม่รู้มันชื่ออะไรนะ ตัวนี้นะคะ New Dimension Shape and Sculpt Face Kit นะคะ ก็คือง่ายๆ Shading Highlight นั่นเอง Shading Highlight อ่ะ ตัวนี้นะคะ ก็สีจะค่อนข้างเข้มมันมีสีเดียวนะ ก็ ใช้แบบอย่างเงี้ย แล้วก็จะใช้เป็นฟองน้ำของเขาเนี่ยตบ มันก็จะเป็น เหมือนเนื้อครีมที่แบบทำให้มีความเงา เกิดขึ้นที่หน้า มี shading อะไรเงี้ย แล้วก็ไฮไลท์ ไฮไลท์มันไม่ค่อยเห็นว่าเป็นไฮไลท์เพราะว่าผิวคล้ำ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้ดีมาก มันเกลี่ยง่ายนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นพวก beauty blender หรืออะไรก็ได้เกลี่ยแทนถ้าไม่ถนัดนะ แต่คือสีมันดูโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับ ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นแบบเคยเห็นมีคนที่แบบว่าผิวขาวหน่อยเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันดำไป แต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยอย่างว่าเนี่ยพอดีเลยอะ ก็เลยจะชอบใช้ช่วงนี้นะคะ นี่ ช่วงหน้านี้ต้องมีการแบบเน้นโหนกอะไรอย่างนี้นะ นะ ก็ชอบเป็นตัวนี้นะคะแล้วอีกอันนึงนะคะ ที่ช่วงนี้ใช้ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ ก็คือกาวติดขนตาปลอมค่ะ ตัวนี้นะคะของบอกต่อนั่นเองนะคะ เป็นกาวติดขนตาปลอมที่ใช้โอเคเลยเดียวว่าชอบกาวติดขนตาปลอมที่มันเป็นแบบนี้เอาไปป้ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ยี่ห้ออื่นๆอยู่เหมือนกัน แล้วก็มาลองใช้อันนี้ ช่วงนี้พอดีเพราะว่า ไปซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งที่เขาเพิ่งเปิดใหม่อะไรสักอย่างนะคล้ายๆ EVEANDBOY อ่ะก็ไปซื้อที่นั่นมาพอดี เพราะว่าเขามีลดราคาอะไรเงี้ยก็ซื้อมาลองนะคะเฮ้ยมันใช้ดีแฮะ มันแบบติดแน่นแล้วก็ไม่ได้มีความเหนียวเลอะเทอะกับขนตาอะไรอย่างนี้หลังจากใช้แล้วด้วยนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับกาวติดขนตาปลอมบอกต่อค่ะ ก็สามารถหาซื้อได้ในร้านที่มันมีขายขนตาเขานั่นแหละแล้วก็สุดท้ายค่ะสุดท้ายวันนี้นะคะ ก็ พูดถึงลิปสติกนิดนึงนะคะ ตัวนี้คือ Wet n Wild ค่ะ เป็น 2 อันนี้ก็คือเป็นสีใหม่นะคะ แต่ที่มาพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ้ยชอบรุ่นนี้อะไรยังไง ที่มาพูดถึงเนี่ยก็คือพูดถึงเพราะว่ามันเป็นสีส้มละกันนะคะ จะบอกว่ามันเป็นสีส้มที่สวยมาก ส้มอมเหลือง ชอบมีคนมาถามว่าลิปสติกที่แบบอมเหลืองหน่อยอะแนะนำอันไหนดีนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันอมเหลืองนะ คือรู้สึกว่าทาแล้วหน้าสดใสแบบโลกนี้ สดใสมากๆเลยนะคะสำหรับสีนี้คนสีผิวคล้ำๆทามาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันลอยมากหรือว่าจะลอยก็ไม่รู้นะ แต่ว่าชอบอะ่ะ มันมี2สีให้ได้เลือกนะคะ ตัวนี้ที่ทาไปแล้วนะคะ ก็คือสีE975 นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ E 976 สองตัวนี้คือสีใกล้เคียงกัน ถ้าใครอยากได้อมแดงหน่อยจะเป็น 976 ถ้าใครอยากได้อมเหลืองหน่อยก็จะเป็น 975 นะคะ ทาแล้วสดใสมากเหมาะกับ summer แบบนี้มากๆนะคะ อ่ะ ก็ หมดแล้วนะคะ จริงๆ เดี๋ยว มีลิปสติกอีกอัน <laughs> จะรีบไปไหน มีลิปสติกอีกอันนึงนะคะ ที่ว่าทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ อยู่ประมาณ 2-3 คลิปข้างล่างเนาะ ก็คือมารินดาค่ะ ตัวนี้ก็คือ เคยรีวิวไปแล้ว เพราะว่ามันเป็น อะไรที่ฮิตมากจริงๆ ตัวนี้ก็คือเป็น lip liner นะ มันเป็นลิปสติก lip liner เป็นที่จริงๆเป็นดินสอเขียนขอบปาก แต่ว่าเราก็เอามาทาให้มันเต็มปากได้นะคะ ก็ทำรีวิวไปแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คือชอบที่ชอบคือมันเป็นสีใหม่ หายไปไหนแล้วว่าทำไมมันเหลืออยู่สีนี้ <laughs> สีใหม่ที่มาคือเป็นสีม่วงว่าชอบสีม่วงสีนั้นมากเลยเป็นเบอร์ 12 นะคะ ไปดูรีวิวได้ก็ ทาลื่นมากแล้วก็สีสวยนะคะ ดู matte ดีนะอ่ะก็จบแล้วนะคะอ่ะที่ปากเดี๋ยวมีคนถามอีกพี่วาคะในคลิปนี้ใช้อะไรทาปากเดี๋ยวลืม <laughs> บอกไว้เลยว่าอันนี้ใช้อยู่คือซุปเปอร์มัมนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น favorite มา หลายเดือนก่อนแล้วเนอะก็เลยไม่ได้หยิบมานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนะ หาไม่เจอแต่ว่าเป็นซุปเปอร์มัมเบอร์ 14 นะคะ ตัวนี้สีสวยเนาะเวลาทาแล้วก็แบบ ไม่เลอะอ่ะไม่เลอะอะไรเลย แล้วก็โอ้ดีอ่ะชอบชอบนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวซุปเปอร์มัมให้นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะรีวิวซุปเปอร์มัมให้อีกทีหนึ่งนะคะ พยายามอยู่นะใกล้แล้วใกล้จะออกแล้ว โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ ว่าจะมีอะไรถูกใจใช้แล้วชอบอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ